ครั้งแรกของโลกกับกล่องควบคุมระบบแก๊สที่ดีที่สุดสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลจาก AC AUTOGAS ตอบโจทย์ทุกข้อผิดพลาดสู่การพัฒนาที่สมบูรณ์แบบกับ STAG DIESEL ในส่วนของ STAG DIESEL เราสามารถใช้ได้ทั้งเชื้อเพลิงที่เป็น LPG แล้วก็ CNG นะครับ ตัวที่เหมาะสมกว่าสำหรับรถยนต์ที่เป็นเชิงพาณิชย์เนี่ยก็คือตัว CNG เพราะว่าเราสามารถเติม CNG เข้าไปกับเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยได้ในปริมาณที่สูงกว่า โดยที่ถ้าเราเติมเข้าไปเนี่ยเราสามารถปรับลดตัวน้ำมันดีเซลลง 80-90% นะฮะแล้วเราใส่ CNG เข้าไปแทน ในส่วนที่เราลดลงเนี่ย จะทำให้ค่าใช้จ่ายจากเดิมเนี่ยลดลงไปโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 50-55%
ชุด STAG DIESEL ได้มีการพัฒนาซอฟต์แวร์โดยสามารถที่จะลดการใช้ปริมาณของน้ำมันดีเซลลงได้ ซึ่งตรงนี้เองสามารถทำให้ผู้ขับขี่เข้าถึงความประหยัดได้ทุกช่วงความเร็วของการขับขี่
ในส่วนของข้อดีเพิ่มเติมนะครับ นอกจากในเรื่องของความประหยัดเนี่ย เรายังได้เรื่องของสมรรถนะของเครื่องยนต์ที่ดีขึ้น เราสามารถปรับจูนให้ตัวแรงม้าและแรงบิดของเครื่องยนต์สูงขึ้นประมาณ 5-10% เพื่อให้รถเนี่ยมีกำลังในการบรรทุกมากขึ้น ในส่วนของ LPG เราก็ยังสามารถเพิ่มแรงม้าและก็แรงบิดของเครื่องยนต์ดีเซลขึ้นมาได้นะครับ โดยที่เราสามารถจูนให้ ช่วงต้นกับช่วงกลางเนี่ย แรงม้าและแรงบิดเท่ากับน้ำมัน ซึ่งจะทำให้ประหยัดไม่ว่าเราจะอยู่ในเมืองหรือนอกเมืองนะครับ
คือครั้งแรกก็ไม่เชื่อนะครับว่ามันมีระบบเชื้อเพลิงร่วมแล้วก็จะใช้ได้นะครับ ไอ้เรื่องความประหยัดเนี่ยเป็นประเด็นหนึ่งนะครับ
จริงๆในส่วนของ STAG DIESEL เนี่ยจะตัดปัญหาข้อนี้ออกไปได้เพราะว่า มีการปรับลดตัวน้ำมันเชื้อเพลิง โดยที่ตัวกล่อง STAG DIESEL เข้าไปสั่งลดตัวกล่องน้ำมันเครื่องยนต์นะครับ
พอติด STAG DIESEL เข้าไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็เห็นได้เลยครับพอวิ่งผ่านมาไม่กี่พันกิโลเนี่ยนะครับก็เห็นได้ทันทีว่าที่มันประหยัดขึ้นเยอะถ้าให้กำหนดดูคร่าวๆก็คงจะมีตั้งประมาณสัก 8-90% เนี่ยนะครับโดยขึ้นอยู่กับระยะทางในการวิ่งแล้วก็ขึ้นอยู่สถานภาพของถนน นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยที่ตัดสินใจใช้เนี่ยนอกจากความประหยัดแล้วอื่นใดเนี่ยคือเรื่องของบริการหลังการขายมีความเชื่อมั่นเวลามีปัญหาเราเข้ามาเนี่ยคำว่าจบมันจบจริงๆเรารู้สึกภูมิใจกดไลค์เลย
ด้วยความอัจฉริยะของกล่อง ECU ในรุ่น STAG DIESEL สามารถปรับการตั้งค่าการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและสมบูรณ์แบบเหมือนกับใช้น้ำมันดีเซล 100%
ก็วันนี้เราจะมา test เจ้าตัวไททันนะครับ 2005 เทอร์โบธรรมดา ที่เป็นตัวหัวเดี่ยวนะครับ test หลังจากที่เราจะใช้ run แรกก็คือวิ่งน้ำมันดีเซลล้วนๆให้ดูก่อน run ที่2ก็จะเป็นดีเซลผสม CNG นะครับกับเจ้าตัวกล่อง STAG Diesel แล้ว run ที่ 3 เราจะทำให้เห็นว่าหลังจากที่เราลดตัวดีเซลลงเนี่ยแรงม้าและแรงบิดของรถเนี่ยยังอยู่ที่เท่าเดิม standard สรุปนะครับเมื่อกี้เราวิ่งทดสอบกันทั้งหมด 4 run นะครับ run แรกก็คือเป็นน้ำมันดีเซลล้วนๆเราได้แรงม้าออกมาที่ประมาณ 100 แรงม้าที่ล้อ run ที่ 2 เราปรับลดน้ำมันดีเซลลงให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ใส่ CNG เข้าไป ได้แรงม้าอยู่เท่าเดิมก็คือประมาณ 100 แรงม้าเท่าเดิมนะครับ ส่วน run ที่3นะฮะเราไม่ลดน้ำมันเลยนะครับก็คือใส่ CNG เข้าไปดื้อๆเลยเนี่ยเราได้แรงม้าจากเดิม 100 แรงม้าเนี่ยเราขึ้นมาเป็นที่ 150 แรงม้า run สุดท้ายเราลองทดสอบโดยการลดน้ำมันลงเกือบจะสุดนะครับ แต่ว่าใส่ CNG เข้าไปเหมือนเดิมได้แรงม้าเพิ่มขึ้นมาเป็น 127 แรงม้าทีนี้เราก็จะมี 3 ระดับให้เลือกใช้นะครับว่าเราอยากได้โหมด ประหยัดสุดๆกลางๆหรือว่าอยากแรงสุดๆเลือกเอาเลยครับตามใจชอบ ร่วมพิสูจน์ผลลัพธ์ระบบแก๊สอัจฉริยะสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลที่ดีที่สุด STAG DIESEL